เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเข้มข้นยิ่งกว่าละครซะอีก นี่คือเรื่องจริงจากคำพิพากษาศาลฎีกาเลยนะครับ เกี่ยวกับนายทหารคนหนึ่งภรรยาของเขา แล้วก็ความลับที่ถูกเปิดโปงด้วยคลิปเสียง ซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาทั้งหมดไปเลย คำถามที่มันเป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยก็คือ ไอ้คลิปเสียงที่ได้มาจากการแอบอัดเนี่ย มันจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานในศาลเพื่อฟ้องหย่าได้จริง ๆ หรอ นี่แหละครับ คือประเด็นที่เราจะมาหาคำตอบกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อน ไปดูกันว่า ใครเป็นใคร และอะไรที่นำพาให้พวกเขาต้องมาสู้คดีกันในศาลครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ฝ่ายสามีเนี่ยเขาเป็นทหาร ซึ่งก็ต้องไปประจำการอยู่ใกล้บ้านมาก ในขณะที่ฝ่ายภรรยาก็อาศัยอยู่ที่บ้านพักของพวกเขานั่นแหละค่ะ แล้วอย่างที่เห็นในไทม์ไลน์นี้เลยนะครับ ชีวิตคู่ของเขาเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเป็นรักทางไกลของจริงเลย ตั้งแต่ปี ห้าสิบสาม สามีก็ต้องย้ายไปประจวบ พอปี ห้าสิบห้า ก็ไปสงขลา แล้วล่าสุดก็ไปปัตตานีอีก ซึ่งไอ้ความห่างไกลนี่แหละครับ ที่กลายเป็นฉากหลังสำคัญของเรื่องทั้งหมด แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่เรากำลังจะพูดถึงกัน และแล้วมันก็มาถึงจุดแตกหักครับ เมื่อฝ่ายสามีตัดสินใจยื่นฟ้องหย่า โดยกล่าวหาว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยคบชู้ ซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากๆ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ในชั้นศาลนั่นเอง เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ฝ่ายสามีเขามีหลักฐานอะไรมายืนยันข้อกล่าวหาของตัวเองบ้าง บอกเลยว่าช่วงนี้น่าติดตามมากๆครับ หลักฐานชิ้นสำคัญที่ฝ่ายสามีเอามาโชว์ในศาลเนี่ยมีอยู่สองอย่างหลักๆ เลยครับ อย่างแรกคือคำให้การของลูกชายแท้ๆ กับอีกอย่างคือคลิปเสียงที่แอบอัดเอาไว้ คือแค่คิดว่าลูกต้องมาให้การเรื่องแม่ของตัวเองเนี่ย โห มันก็เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆแล้วนะครับ คือในชั้นศาลเนี่ยลูกชายก็ให้การอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าชายอีกคนน่ะคือคนรักใหม่ของแม่เขาเอง ซึ่งศาลก็มองว่าคำให้การนี้น่าเชื่อถือมากๆเลย เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วอะนะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ลูกจะมาโกหกเพื่อให้ร้ายแม่ตัวเองจริงไหมครับ แต่ทีนี้สิครับ ประเด็นที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ แล้วไอ้คลิปเสียงที่แอบอัดมาเนี่ย มันใช้เป็นหลักฐานได้จริงเหรอ ถูกกฎหมายหรือเปล่า เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ฝั่งจำเลยเขายกขึ้นมาสู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็คงอยากรู้เหมือนกัน และนี่แหละครับ คือคำตอบจากศาลฎีกาศาลขั้นวินิจฉัยชี้ขาดออกมาเลยว่า เนื่องจากในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ย มันไม่ได้มีเขียนห้ามไว้อย่างชัดเจน ดังนั้นคลิปเสียงที่แอบอัดมาก็เลยสามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้นั่นเองครับ โอ้โหคำตัดสินนี้เรียกว่าสร้างบรรทัดฐานใหม่ๆที่สำคัญมากเลยทีเดียว เอาล่ะครับ มาถึงจุดพีคของเรื่องกันแล้ว มาดูกันว่าฝั่งภรรยากับชายชู้เนี่ยเขามีข้อต่อสู้อะไรขึ้นมาเพื่อแก้ต่างให้ตัวเองบ้าง คือทางฝั่งชายชู้เนี่ยเขาก็ยกข้อกฎหมายขึ้นมาสู้สองข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกเขาอ้างว่าสามีรู้เรื่องแล้ว แต่ฟ้องช้าเกินไป คือมันเลยกำหนดเวลา หนึ่ง ปีมาแล้ว กับข้อ สอง เขาอ้างว่าการกระทำของสามีเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาให้อภัยภรรยาไปแล้วนั่นเอง แล้วทำไมข้อต่อสู้ของเขาถึงตกไปล่ะครับ มาดูกันทีละประเด็นนะสำหรับประเด็นแรก เรื่องฟ้องช้าเกินไปศาลชี้แจงชัดเจนเลยว่าไอ้กำหนดเวลา หนึ่ง ปีเนี่ย มันเป็นสิทธิที่ใช้กันระหว่างสามีกับภรรยาเท่านั้น ชายชู้เป็นคนนอกจะยกเรื่องนี้มาอ้างเพื่อไม่ต้องจ่ายค่าทดแทน ไม่ได้ครับ ส่วนประเด็นที่ สอง เรื่องการให้อภัยศาลก็ไม่รับฟังเหมือนกัน เหตุผลก็คือ ข้อต่อสู้นี้ไม่ได้ยกขึ้นมาพูดกันตั้งแต่ในศาลชั้นต้น จู่ๆจะมาหยิบยกขึ้นมาใหม่ในชั้นฎีกาเนี่ยศาลท่านไม่รับพิจารณาครับ และแล้วการต่อสู้ที่ยาวนานก็เดินทางมาถึงบทสรุปครับ เรามาดูกันว่าคำพิพากษาสุดท้ายเป็นยังไง แล้วมีบทเรียนอะไรสำคัญสำคัญที่เราถอดออกมาจากคดีนี้ได้บ้าง ในที่สุดนะครับศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลล่างเลย คือตัดสินว่าฝ่ายภรรยามีความผิดจริงฐานคบชู้ และอนุญาตให้สามีฟ้องหย่าได้ตามที่ขอครับผม แล้วค่าเสียหายล่ะ ศาลสั่งให้ชายชู้ต้องจ่ายค่าทดแทนให้กับฝ่ายสามี เป็นจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทถ้วนครับ ก็เรียกได้ว่านี่คือราคาของความไม่ซื่อสัตย์ในมุมมองของกฎหมายนั่นเอง งั้นเรามาสรุป สาม ข้อคิดสำคัญสำคัญจากคดีนี้กันดีกว่าครับ หนึ่ง. การแอบอัดคลิปเสียงสามารถใช้เป็นหลักฐานในคดีแพ่งได้ สอง. เงื่อนไขเรื่องเวลา หนึ่ง ปีในการฟ้องหย่าเนี่ยเป็นสิทธิระหว่างสามีภรรยาเท่านั้น บุคคลที่ สาม เอามาอ้างไม่ได้ และ สาม. ข้อต่อสู้ทางกฎหมายอะไรก็ตาม ต้องยกขึ้นมาสู้กันตั้งแต่ศาลแรกเลย จะเก็บไว้มาพูดทีหลังไม่ได้ครับ สุดท้ายนะครับ คดีนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดกันต่อ ว่าในโลกยุคนี้ที่เทคโนโลยีมันทำให้การหาหลักฐานมันง่ายขึ้นเยอะเนี่ย กฎหมายควรจะขีดเส้นแบ่งตรงไหน ระหว่างการค้นหาความจริงในศาลกับการคุ้มครองสิทธิเป็นความเป็นส่วนตัวของคนเรา นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ยังคงต้องหาคำตอบที่เหมาะสมกันต่อไปครับ